เสียงสะอื้นที่ริมคลอง บ้านยายของเราเป็นบ้านสวน มีคลองทอดผ่านหลังบ้าน สองฝั่งคลองก็ไม่มีบ้านคนมากนัก ตกค่ำพวกเราก็มีวิถีชีวิตแบบชนบท พอฟ้ามืดก็พากันเข้าบ้านไม่ไปเที่ยวที่ไหน ยกเว้นว่ามีงานวัดหรือออกไปหากุ้งหาปลาบ้างเป็นครั้งคราว เรามาอยู่กับพ่ออีกจังหวัดหนึ่ง นานๆพ่อจะพาเรากับแม่ไปเยี่ยมยาย ทุกครั้งที่ไปก็มีแต่ความสนุก เล่นน้ำ หาปลา เก็บผลไม้ในสวนกินทั้งวัน แต่ครั้งนี้ไม่เป็นเหมือนอย่างที่เคยเป็น การมาเยี่ยมยายครั้งนี้ทำให้เราจำไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว เมื่อรถจอดที่คิวรถ ปกติถ้าเราไม่เอารถส่วนตัวมา เราจะเหมารถสามล้อเข้าบ้านยาย เพราะไม่มีรถผ่านทางนั้น ครั้งนี้รถพ่อดันเสีย แต่ได้บอกยายเอาไว้แล้ว อีกอย่างก็วันเกิดยายด้วยก็ต้องมา เวลาตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงเย็น หน้าหนาวค่ำเร็ว ขอบฟ้าสีส้มๆ ลมหนาวพัดโชย เราหารถสามล้อเพื่อเข้าบ้านยาย ขณะที่เรานั่งรถถึงสะพานข้ามคลอง สามล้อก็บอกว่า ส่งตรงนี้นะ ค่ำแล้วรีบกลับบ้าน พ่อก็บอกว่า ลุง บ้านผมห่างเป็นโลเลยนะ ส่งให้ใกล้กว่านี้ไม่ได้เหรอ สามล้อเครื่องก็บอกว่า ไม่ได้หรอก จะรีบกลับบ้านมืดแล้ว จะลดราคาให้ พวกเราจึงต้องลงรถที่นั่น แล้วเดินเข้าบ้านยายหกโมงเย็น แต่ไร้ผู้คน ทุกบ้านปิดบ้านเงียบ แต่ก็ยังมีแสงไฟ แปลว่ามีคนอยู่ พอถึงบ้านยาย น้าเย็น น้องสาวแม่เปิดรั้วออกมารับ แล้วบอกรีบเข้าบ้านเร็วๆ เราก็ทำตาม น้าบอกว่ายายกับตารอกินข้าวอยู่ แม่ถามว่าลุงไปไหน น้าบอกว่า ไปต่างจังหวัด อีกสองสามวันกลับ รีบมากินข้าวเถอะจะได้อาบน้ำอาบท่า พวกเราสังเกตเห็นท่าทีทุกคนในบ้านรีบร้อนไปหมด ยังมีลุงสามล้อนั้นอีก ขับมาก็ดีๆ พอพ่อบอกทางให้เลี้ยวมาทางนี้กลับหยุดรถ แล้วบอกว่ารีบกลับบ้าน เรากินข้าวเสร็จทุกคนก็อาบน้ำอาบท่า บ้านของยายเป็นบ้านที่ลุงสร้างใหม่แทนบ้านไม้ มีห้องน้ำในตัว ไม่ต้องเดินไปอาบน้ำนอกบ้านอย่างบ้านสมัยก่อน ยายบอกให้ทุกคนเข้านอนทั้งที่ยังแค่สองทุ่มกว่าๆยายก็บอกว่า พวกเรามาเหนื่อยๆก็เลยอยากให้นอนพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ทุกคนเข้านอนแต่เรานอนไม่หลับเรานอนห้องเก่าของแม่ พ่อกับแม่หลับไปแล้วแต่เราไม่ง่วงเลยปกติก็นอนดึก เวลาตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าเสียงหมาหอนเกลียวทางด้านหลังบ้านที่เป็นคลองหอนมาตั้งแต่ไกลจนเข้ามาใกล้เรื่อยๆเสียงหมาหยุดไปแต่กลับมีเสียงร้องไห้มาแทน เสียงร้องไห้อันน่ากลัวนั้นทำให้เราขนลุกไปทั้งตัวแต่เราก็อยากรู้ว่าเสียงใคร ด้วยความสอดรู้เราจึงเดินออกจากห้องไปที่ระเบียงหลังบ้าน เรากำลังจะปิดประตูระเบียงแต่ยายดึงตัวเราไว้แล้วดึงเราเข้ามาที่โถกลางบ้านแล้วบอกให้เราเงียบๆจนเสียงนั้นหายไปเสียงหมาหอนเริ่มขึ้นอีกแล้วมันก็ส่งเสียงห่างออกไป ยายจึงบอกให้เราไปนอนเราก็งงๆแต่ดูหน้ายายตอนนั้นจริงจังมากเราเลยทำตาม เช้าวันนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติมีชาวบ้านมาทำมาหากินอย่างเคยแต่ไม่คึกคักเท่าที่จะเป็น เสียงชาวบ้านร้องบอกกันเจอแล้วเจอแล้วทุกคนในบ้านเราก็รีบออกไปดู ห่างออกจากบ้านเราไปอีกฝั่งคลองรถกู้ภัยนำบางอย่างขึ้นรถไป แม่ถามยายว่ามีอะไรแม่เราก็อยากรู้เช่นกัน ยายเล่าว่า นางเรียมแม่ค้าขายขนมครกหายไปเป็นอาทิตย์แล้วเห็นแต่เรือลอยมาติดอยู่ตรงสะพานโนน นี่คงเจอศพแล้วล่ะน่าสงสาร ยายเล่ามาตั้งแต่มันกลายตัวไปตอนกลางคืนจะมีเสียงคนร้องไห้ระงมทั่วคุ้งน้ำ เราเลยถามยายว่าเสียงเมื่อคืนหรือยาย ยายตอบว่าใช่บางคนสงสัยออกไปดูตอนนี้ก็จับไข้อยู่หลายคนดีนะที่ยายมาเห็นแกก่อน งานศพป้าเรียมเราต้องไปช่วยงานคนน้อยมากคงกลัวป้าแก ตำรวจบอกว่าป้าแกโดนทุบหัวตอนจมน้ำยังไม่เสียเพราะมีน้ำในปอดอยู่ พอค่ำเรากับแม่ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนมีน้าและคนข้างบ้านอีกสามคนรวมเป็นหกคนเดินกลับพร้อมกันตอนเดินกลับฟ้าก็มืดแล้ว เรามองไปที่ไฟถนนเห็นคนยืนอยู่เราเลยเรียกให้แม่ดูแม่กับน้าตอบพร้อมกันว่า เฮ้อจะพูดเดินไปเดินไป พอเดินผ่านคนคนนั้นเราขนลุกเกลียว เราหกคนจับมือกันแน่น ป้าเรียมนั่นป้าเรียม ไฟถนนดับลงเราทั้งหมดวิ่งใส่เกียร์หมาสุดชีวิต ถึงบ้านใครบ้านมันก็รีบเข้าบ้าน เสียงหมาหอนตามเรามาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็ผ่านไปบ้านถัดไปจนห่างออกไปเรื่อยๆเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้งานศพเสร็จก็ยังเป็นมาเรื่อยๆ เราอยากกลับบ้านแต่พ่อกับแม่เป็นห่วงยายกับตาเพราะลุงไม่อยู่น้าก็เป็นผู้หญิง แต่แล้ววันสิ้นสุดเหตุการณ์ก็มาถึง เมื่อตำรวจจับคนร้ายที่ฆ่าป้าเรียมได้ เราก็ไปดูเขาทำแผนคนร้าย คือคนขับสามล้อคนนั้น แต่ลุงแกเป็นสันๆ กลัวไปหมด ตำรวจบอกว่า ลุงแกมามอบตัวเอง บอกว่าผีหลอก พอลุงเห็นพวกเราก็ต้องด่า เพราะพวกแกมาเลยเห็นข้า อุตส่าห์หนีแล้วนะ แล้วก็ร้องไห้ พวกเราคิดว่าป้าแกคงออกมาตามหาคนที่ฆ่าแก แล้ววันนั้นที่สามล้อมาส่งเรา ป้าแกคงจะเห็นคนฆ่าแก จึงตามไปจนต้องยอมมอบตัว จากนั้นก็ไม่มีเสียงร้องไห้หรือหมาหอนอีก ทุกคนก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ป้าเรียม คนขายขนมครก หุ่นขี้ผึ้งเจ้าสาว เราน่าจะรู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันผิดปกติมาก แต่น่าแปลกที่ตอนแรกเราไม่ได้สะกิดใจแม้แต่น้อย วันนั้นเป็นวันแรกที่เราเข้าไปอยู่ในหอพัก คือว่าเราได้งานทำแถวรังสิต แน่ละ เมื่อบ้านอยู่ไกลก็จำเป็นต้องหาหอพักอยู่ มีคนแนะนำหอแห่งนี้ให้ เราก็เลยไปติดต่อด้วยตัวเอง ทางเจ้าหน้าที่ของหอบอกว่า มีห้องเหลืออยู่ห้องเดียว คือห้องหมายเลขแปดหนึ่งสี่ อยู่ที่ชั้นแปด มีตู้มีเตียงครบเรียบร้อยทุกอย่าง ถือกระเป๋าใบเดียวก็เดินเข้าไปอยู่ได้เลย รุ่งเช้า เราให้พี่ขับรถมาส่ง เพราะต้องขนหมอน ผ้าห่ม และกระเป๋าเสื้อผ้า รวมทั้งของใช้ในห้องน้ำมาด้วย ตอนนั้นเป็นเวลาเช้าตรู่ ยังไม่แปดโมงเลย พี่ชายต้องรีบไปทำงาน ของแค่นี้เราขนขึ้นห้องคนเดียวได้ เรื่องกุญแจนะหรือ เรียบร้อยตั้งแต่เซ็นสัญญาเช่าห้องเมื่อวานนี้แล้ว อากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆ แสงแดดอ่อนๆ แต่เราไม่เคยเจอผู้คนเลย มันเงียบสงบดีจัง อ๋อ แต่เจอยามหน้าประตูกระจกชั้นล่างของอาคารคนเดียว เขายิ้มให้ขณะที่เราใช้กุญแจการ์ดลูดเปิดประตู จากนั้นก็เดินตรงไปที่ลิฟต์ แหม ลิฟต์เล็กนิดเดียว ขึ้นได้ครั้งละไม่เกินสี่คนเท่านั้น เราไม่ชอบที่แคบๆซะด้วย แต่ไม่เป็นไร ลิฟต์พุ่งขึ้นไปเร็วใช้ได้เลยละ ปรุดเดียวก็ถึงชั้นแปด ประตูลิฟต์เปิดแล้วเราก็ต้องสะดุ้ง ตรงข้ามประตูลิฟต์จัดเป็นเก้าอี้นั่งพัก มีกระจกผนัง มีต้นไม้ประดับอยู่ในกระถาง และสิ่งที่ทำให้เราสะดุ้งคือ ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนแข็งทื่อ เธอสวมชุดไทยคล้ายเจ้าสาว ทำผมสวยงาม ยืนตรง หน้ามองตรง เมื่อเพ่งดูจริงๆจังๆ เออหนอ หุ่นขี้ผึ้งนี่นา เราถอนหายใจแล้วนึกขำ หอแห่งนี้มีลูกเล่นแปลกๆซะด้วย เขามีกระทั่งทำหุ่นขี้ผึ้งมายืนต้อนรับหน้าลิฟต์ลงทุนน่าดู ไม่เคยเห็นมีที่ไหนทำอย่างนี้เลย พอรู้ว่าเป็นแค่หุ่นก็เดินเข้าไปพิสูจน์ดู เอ จะว่าไปก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน เขาปั้นจนดูคล้ายคนมากๆ คุณคงนึกออกนะคะ ผิวพรรณ ผมและดวงตา ดูยังไงก็เหมือนคนไม่มีผิด เหมือนจนหน้าขนลุกจริงๆ เอาละ เราถือถุงหมอน ผ้าห่ม และกระเป๋าเสื้อผ้า เดินตรงไปที่ห้องหมายเลขแปดหนึ่งสี่ แล้วใช้กุญแจดอกเล็กๆไขเข้าไป ห้องสวยใช้ได้ พอเหมาะพอเจาะกับการอยู่คนเดียว มีระเบียงด้วย วิวก็สวยดี เราชอบอยู่ห้องของตึกสูงๆ ก็เพราะชอบดูวิวนี่แหละ หลังจากพักผ่อนแล้วเก็บข้าวของเข้าที่เข้าทางแล้ว เราก็ไปทำงาน ตอนกดลิฟต์แล้วรออยู่นั้น ก็ยังหันไปชื่นชมหุ่นขี้ผึ้งสาวสวยนั่นเลย นึกเล่นๆว่าถ้าหล่อนขยับได้ หรือยักคิ้วให้ เราคงไม่รู้จะเพ่นไปทางไหน พอตกเย็นหลังเลิกงาน เรากลับมา อ้าว หุ่นขี้ผึ้งแสนสวยหายไปแล้ว คิดดูอีกทีเขาคงย้ายไปไว้ที่อื่น หรือไม่ก็เอาไปวางไว้หน้าลิฟต์ชั่วคราว แต่แหมไม่มีเหตุผลเลย เขาเอามาวางไว้ตรงนี้ทำไม มันมาจากไหน ใครเป็นเจ้าของ ช่างเถอะ อย่าคิดมากเลยปวดหัวเปล่าๆ สามสี่วันถัดจากนั้น เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของหอที่ชื่ออ้อย ก็เอ่ยถึงหุ่นขี้ผึ้งตัวนั้น คุณอ้อยทำท่าทางตกใจวูบหนึ่ง แล้วรีบกลบเกลื่อนด้วยคำตอบสั้นๆ ค่ะ แต่เราสังเกตเห็นท่าทีพิกลพิกลนั้น และตอนนี้แหละที่เริ่มสะกิดใจ เรื่องราวทั้งหมดมาเปิดเผยจากเจ้าของร้านอาหารหน้าปากซอยของหอพักนั้น คุยไปคุยมาเราก็เล่าว่า มาวันแรกมีเรื่องตกใจนิดหน่อย ที่เปิดลิฟต์มาเจอหุ่นขี้ผึ้งแต่งชุดเจ้าสาว สวยสะดุดตามากเชียว เล่นเอาคุณป้าเจ้าของร้านเอามือกุมอกเบิกตากว้าง คุณเห็นจริงๆเหรอคะ คุณพระช่วย นั่นน่ะไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้งหรอกค่ะ แต่เป็นผีเจ้าสาวจริงๆ มายืนทื่อให้เราเห็นเต็มหูเต็มตา เป็นการต้อนรับน้องใหม่ก็ว่าได้ เธอเป็นผู้เช่าห้องหมายเลขแปดหนึ่งสี่ เมื่อหลายเดือนก่อนคุณป้าเจ้าของร้านนี้รู้จักดี เพราะเธอเป็นลูกค้าประจำมากินอาหารแทบทุกวัน เธอมีคนรักที่เธอรักเขามาก และเตรียมจะแต่งงานด้วย ขนาดไปซื้อชุดเจ้าสาวมาอวดคุณป้าเชียวละ แต่แล้วก็ต้องผิดหวังเมื่อรู้ว่าถูกหลอก เสียเงินทอง เสียทั้งตัว แล้วผู้ชายคนนั้นก็หายเข้ากีบเมฆไป เธออับอายและเสียใจจนกินยานอนหลับตายในห้องแปดหนึ่งสี่ เท่านั้นแหละ เราโทรบอกให้พี่เรามารับเดี๋ยวนั้นเลย แล้วบอกทางหอด้วยว่าถูกผีหลอก เขาใจร้ายมากที่ให้ห้องเช่าหนี ผลสุดท้ายเขาคืนเงินประกันให้เรา จะว่าคุ้มก็ไม่คุ้มหรอก เราขวัญเสียอย่างแรง ทุกวันนี้ยังอยู่คนเดียวไม่ได้เลยค่ะจะบอกให้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ หุ่นเจ้าสาวขี้ผึ้ง
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ